กรณีนักข่าวมติชน นะด่าข้าราชการ นะครับผู้ว่าเชียงใหม่โอ้ผมดูคลิปเมื่อวานใน TikTok แล้วแม่งโคตรสะใจเลย นะผู้สื่อข่าวอาวุโสผู้หญิงของหนังสือพิมพ์มติชนเนี่ย นะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้ว่า อ่าเชียงใหม่ บอกว่าอะไรมีนักข่าวส่วนตัวคอย พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ว่าเชียงใหม่น่าเที่ยวเชิญคนมาเที่ยวอากาศดี นะทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าเชียงใหม่นี่แม่งเป็นเขตภัยพิบัตินะเป็นเขตที่มลมลพิษสูงสุดของโลกอันดับหนึ่งอันตราย ไม่ควรที่จะชักชวนคนมาเที่ยวควรจะยอมรับความจริงและเตือน คนที่จะมาเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือใครต้องเตือนเขาว่าถ้าคุณจำเป็นจะต้องมาเชียงใหม่คุณจะต้องป้องกันตัวอย่างไรเช่นใส่เฟสแมสหน้ากากอนามัยอะไรต่างไม่พูดความจริง กลับไปเชิญชวนคนมาเที่ยวเชียงใหม่บอกอากาศดีขี่จักรยานอะไรต่าง นะเอ่อขี่จักรยานเปิดหน้ากาก นะ นะบอกว่าเชียงใหม่อากาศดี ทั้งที่แม้กระทั่งตื่นขึ้นมามองดอยสุเทพยังไม่เห็นเลยดอยสุเทพยังหายไปเลยภูเขาหายไป นะแล้วนักข่าวผู้หญิงคนนี้ก็ด่าข้าราชการเนี่ยซึ่งอาจจะหมายถึงผู้ว่าเชียงใหม่หรือเปล่าอย่าโกหกไปวันๆอย่าบิดเบือนยอมรับความจริง หมอต่างๆก็ออกมาแล้วว่า นะฝุ่นพิษเป็นอันตรายต่อร่างกายทำให้ยีนกลายพันธุ์กลายเป็นมะเร็ง เพิ่มอัตราการตายอัตราการเจ็บป่วย ทำไมเราไม่พูดความจริง จนถึงขนาดหมอโรคหัวใจหรืออะไรที่เธอบอก จนพูดจากันแนะกันแหนคนเชียงใหม่ว่า วิธีการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดคือไม่ต้องหายใจกั้นหายใจไว้ นะครับนะเพราะว่าทุกวันนี้เชียงใหม่นี่แม่งก็คือเขตภัยพิบัติ แต่รัฐบาลไทยข้าราชการในจังหวัดกลับบอกว่าอากาศดีมีนักข่าวประจำตัว นะของข้าราชการในเชียงใหม่จริงหรือเปล่าที่เธอบอกนะนำเสนอข่าวบิดเบือนสมัยนี้เนี่ย เธอพูดทำนองเหมือนว่าเฮ้ยนักข่าวมีนักข่าวประจำตัวนักข่าวที่มันนำเสนอข่าวเข้าข้างข้าราชการเนี่ย นะครับมันต้องใช้เงินจ่ายหรือเปล่าจ่ายก็นะเพราะว่านักข่าวที่รับเงินรับทองอย่างนี้ก็มีนะ นะพอรับเงินเสร็จแล้วก็เชียร์ นะ เชียงใหม่นี่แม่งภัยพิบัติอย่างผมคนหนึ่งไม่ไปเชียงใหม่ ทำไมจำเป็น นะครับเพราะอะไรเพราะอันตรายไม่ใช่ไม่รักเชียงใหม่ปกติเนี่ยปีนึงผมไปเชียงใหม่ประมาณ สองสาม ครั้งไปดอยสุเทพไปดอยอินทนนท์ผมชอบมาก แต่ตอนนี้ผมไม่เอาหรอก ถามว่าผมรักชาวเชียงใหม่ไหมรัก แล้วเพื่อนผมก็อยู่เชียงใหม่เขาบอกว่าอยู่ที่นี่แม่งตายผ่อนส่ง นะเชียงใหม่แม่งตายผ่อนส่งยังไปชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอีก นะครับเพราะนั้นการจะชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบอกที่นี่เขตภัยพิบัติถ้าจะมาเนี่ยต้องบอกเขาว่าต้องเตรียมหน้ากากเตรียมอะไรต่างเพราะว่า ฝุ่นพิษมันเยอะแล้วก็ รัฐบาลแล้วก็ เขาเรียกอะไรข้าราชการก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรเชียงใหม่ได้เลยวันๆก็นายกก็เดินสายไปนู่นนี่ลงพื้นที่จัดอีเวนต์ไปทั่วแต่ไอ้ปัญหาที่จำเป็นของคนเชียงใหม่ นะเสือกไม่ดู นะจนนักข่าวเนี่ยมติชนเนี่ยนะที่เชียงเชียงใหม่เนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาต้องด่าข้าราชการด่าแม่งต่อหน้าเลยกูฟังแล้วแม่งโคตรสะใจเลยที่ด่าข้าราชการเชียงใหม่ในการประชุมเนี่ยที่อะไรมหาลัยแห่งหนึ่งมีทั้งหมอทั้งอะไรมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า วันๆเนี่ยข้าราชการเนี่ย นะ นะนักการเมืองรัฐบาลไทยวันๆแม่งสร้างภาพอย่างเดียว นะนะพวกคุณเนี่ยไม่เคยไปดูเลยความเดือดร้อนของคนเชียงใหม่ นะ มันจะตายกันหมดแล้วคนนึงตายผ่อนส่งอ่ะ คนแก่คนเฒ่านะผมถามว่าคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะคุณกล้าไปอยู่เชียงใหม่ไม่กล้าหรอกไปแป๊บเดียวยังป่วยกลับมาเลยที่ผมตามข่าวอ่ะ นะเพราะฉะนั้นพูดความจริง นะครับอ่าพะเยาก็มองดอยไม่เห็นเหมือนกันครับ ทำไมไม่มีใครทำข่าวเลยนี่ไงคุณเลสมัชชีนบอกเนี่ยมันต้องนะ เนี่ยบางคนบอกกลัวเสียหน้าหรือเปล่าครับ บางคนบอกช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด อ่า นะครับ นะ อ่านะครับมีอะไรบ้างครับนี่ครับ อ่าอาจารย์มหาลัยก็ยังตายเพราะอ่ามีผลมาจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ครับอาจารย์อาจารย์ที่มหาลัยเชียงใหม่ครับ สนับสนับสนุนทนายเดชาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ตัดคลิปไปเผยแพร่จากคุณก้าวให้ไกลกว่าเดิมขอบพระคุณมาก นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ นะรัฐบาลไม่สนใจก็ฝากพรรคก้าวไกลไปดูแลหน่อย เอายังไงดีถึงแม้เราไม่เป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้านเราทำอะไรก็ได้รณรงค์กันทำยังไงให้เชียงใหม่มันมลภาวะฝุ่นพิษลดลงนะครับอืมนะครับ คุณรุ่งเรืองบอกพูดถูกใจผมเหลือเกินครับชุกรูนะครับอ่านะครับ เอ่อนะครับเนี่ยนะคุณมนทิพย์บอกดูไลฟ์นักข่าวแล้วครับ ขอบคุณแทนคนเชียงใหม่ด้วยครับที่เป็นกระบอกเสียงให้คุณศักยภาพ นะนะครับ ยาวไปครับ เอฟ ซี อุบลราชธานี ผู้ว่าเลยกับเจ้าหน้าที่สนิท อะไรอะส่งข่าวอะไรอะนะครับนะ นะครับขอบคุณครับนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อ่า รัฐบาลชุดนี้ไม่สนใจฝุ่นพิษของเชียงใหม่หรือไงครับหรือไงค่ะคุณรัชนี นะ นะครับเนี่ยครับสงสารคนเชียงใหม่ไม่ต้องไปเชิญใครเข้ามาเที่ยวหรอก ใครจะมาก็บอกเขาว่าที่นี่นะอากาศแย่ที่สุดในโลก บอกความจริงไปเลยไม่ใช่เขามามาแล้วเขาป่วยแล้วก็ตายประกันก็ไม่จ่ายนะครับ นะครับผมเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งได้คุยกับบริษัทประกันเนี่ยเวลาถ้าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ถ้ามันเขตภัยพิบัติเนี่ย ประกันไม่จ่ายนะอย่างเชียงใหม่เนี่ยมันฝุ่นพิษอ่ะ นะจะไปชวนคนนั้นคนนี้มาลงทุนมาอะไรต่างๆนะครับคือเราต้องไปดูนะครับ ทำจังหวัดทำอากงอากาศให้ปลอดภัยก่อนนะครับอันนี้คือเรื่องแรก เรื่องต่อไปก็เรื่องแคดเมียมครับโอ้โหนี่เรื่องใหญ่ครับทั้งชลบุรีจังหวัดตากสมุทรสาครรัฐบาลแม่งก็ปล่อยปละละเลยให้มีการขนย้ายวัตถุอันตรายอันนี้ก็เป็นอันตรายต่อร่างกายปอดตับ อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะก็หาคนรับผิดชอบอะไรไม่ได้ หน่วยงานที่รับผิดชอบกระทรวงอุตสาหกรรมกรมโรงงานผู้ว่าในอำเภอทำไมปล่อยปละละเลยให้มีการเคลื่อนย้ายวัตถุอันตรายอันนี้ก็เหมือนกันครับ แสดงให้เห็นว่านักลงทุนสีเทาผมคงไม่ต้องบอกว่าประเทศไหนหรอก นะเอาเป็นว่าชาวต่างชาตินักลงทุนสีเทาแม่งเข้ามาอยู่ในเมืองไทยก็ทำอะไรที่แม่งผิดกฎหมายเคลื่อนย้ายวัตถุอันตราย มีกฎหมายคุ้มครองแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐมันก็ไม่เข้มงวดก็ทำให้มันขนแคดเมียมจากจังหวัดตากไปสมุทรสาครไปชลบุรี นะแล้วแม่งหายไปเป็นหมื่นๆตัน นะและล่าสุดก็บางที่บางทางเนี่ยฟังจากนักข่าวเนี่ยอาร์ตเอกรัตน์ช่อง พี พี ที วี เนี่ยเขานำเสนอข่าวเนี่ยแม่งก็มีการรั่วไหลมีการเอาเอาไอ้แคดมงแคดเมียมเนี่ย วัตถุอันตรายเนี่ยเอาไปหลอมหลอมเสร็จแล้วแม่งก็นะหลอมไม่สมบูรณ์ก็แพร่กระจายคนงานแม่งก็เริ่มโดนไปแล้ว และไอ้พวกนี้มันก็สะสมในร่างกาย นะครับพี่น้องครับคนไทยแม่งก็ตายไปเรื่อยๆ ตายห่าเร็วไม่ใช่อะไรแล้วครับ เกิดจากไอ้ฝุ่นพิษบ้าง นะวัตถุอันตรายบ้าง อะไรอะไรต่างๆตายห่ากันหมดฝากรัฐบาลนายกเศรษฐาไปดูด้วย ที่ไหนแม่งมีฝุ่นพิษที่ไหนมีวัตถุอันตรายที่มันกำลังแพร่กระจายอ่ะ นายกเดินไปสูบสูบหรือมั่งเผื่อจะได้ตายเร็วบ้างหรือไงโอ้ไม่ใช่เผื่อจะได้รู้ว่าประชาชนก็เดือดร้อนยังไงจริงไหมครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ กูก็ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนนะครับอืมนะ นะครับ นะอาจารย์มหาลัยก็ตายไปแล้วฝุ่นพิษ นะนะเอาอะไรบ้างครับ ปิดประเทศทำความสะอาดเลยดีไหมครับนี่นะนะอ่ามีคนเขาบอกนะ นะครับอืม อ่า นายนายตีน้อยบอกว่าอย่าคิดมาก อ่าอะไรนะอย่าคิดมากอดทนได้ก็ทนต่ออ๋อ ทนแม่งไปนะเกิดเป็นคนไทยฝุ่นพิษแคดเมียมตายหาบ้านเมืองไม่เจริญอ่านายกไม่ได้เรื่องก็ทนแม่งไปจนตายหากันไปคนหนึ่งไม่นายกตายก็กูเออนะครับขอบคุณมากครับที่แนะนำให้ทนต่อไปจนตายหาระหว่างมึงกับกูไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนกัน อ่านะครับอืมนะอืม เอ่อรัฐบาลไม่สนใจ เลย กำลังถอนทุนหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันครับนะครับเข้ามาแล้วก็เป็นไงฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับให้กับพี่เดด้วยนะครับ เออนะ อาจารย์พูดดีมากขอบคุณครับอืมนะครับอ่านะ แล้วก็มีเรื่องมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอ่าวันนี้นะครับมีข่าวสารอะไรบ้างวะเดี๋ยวดูก่อนอ่าเดี๋ยวกลับไปดูนะ ดูคอมเมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู นะครับดูว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับเนี่ยนะ มีอะไรบ้างครับ พ่อโหดฆ่าลูกสิบขวบดับคารีสอร์ทโอ้โห โหดชิบหายนะครับเป็นพ่อฆ่าลูกก็ขอแสดงความเสียใจนะ นะมันไม่ถึงขนาดต้องฆ่ากันนะเนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอแสดงความเสียใจดูข่าวแล้วมันใช้ความรุนแรงนะพ่อลูกผัวเมียพี่น้องอะไรอะไรเนี่ย นะมันทำไมจะตัดสินใจกัน ฆ่ากันตายใช้ความรุนแรงนะอืมใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ อืม นะอืมนะครับ กรรชัยเคลื่อนไหวโพสต์แล้วหลังประเด็นร้อนปลดพิธีกรดังฟ้าผ่าเหตุผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม นะครับ ไม่ใช่นะกรรชัยเขาไม่โดนปลดหรอกคนดังขนาดนี้ กรรชัยเนี่ยที่ผมรู้จักเนี่ยทั้งเก่งทั้งดังทั้งทั้งดีทั้งเด่นทั้งดัง เขามีแสงในตัวเองนะเป็นดาวฤกษ์ นะเรตติ้งก็ดีอะไรก็ดีครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครไปปลดเขาหรอกครับ นะใครแม่งไปปล่อยข่าวอะไรนะครับอืม อ่า นะ ไม่มีหรอก นะครับกรรชัยเนี่ยเป็นคนเก่งฮะรายการของเขาเนี่ยเอาใครไปออกรายการเนี่ยหนึ่งแม่งหนึ่งทัวร์ลงสองติดคุกอ่านะฮะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงออกรายการกรรชัยเนี่ยส่วนใหญ่ชิบหายทุกราย เพราะฉะนั้นใครที่จะไปออกรายการโหนกระแสอะไรเงี้ย นะก็ฝากตัวเองต้องสำรวจตัวเองก่อน